โอ้ เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วหุ้ยน่าจะมีด้วยนะเกตแปลงว่า
ใช่ค่ะมีค่ะมีโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บกันหวังว่าคงไม่มีใครมาแย่งโอเคไม่มีใครมาแย่งด้วยฮึบแล้วก็ยังไม่มืดด้วยนะคะอย่างนี้เนี่ยเราเก็บได้ง่ายๆเลยนะ
ใช่เลย
แล้ววันนี้เราจะทำอะไรกันดีล่ะพี่ลิง
วันนี้เราอยากทำดาดฟ้าบ้านนะเกต
ดาดฟ้าบ้านเหรอ
ใช่ได้ไหมอ่ะ
ก็ได้นะดาดฟ้าบ้านก็เก๋ๆไปนะก็คือทำให้มันสูงๆขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ดาดฟ้าบ้านโอ้โหแค่พูดถึงแค่เล่นก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ยอยากมีดาดฟ้าบ้านนะเกต
ได้เลยงั้นเดี๋ยว part นี้นะคะเราเก็บเงินเพื่อไปทำดาดฟ้าบ้านกันเลยตอนนี้เนี่ยเราก็ได้แล้วนะน่าจะได้เยอะแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะมาพบกับเกสอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้มาอยู่กันในด่าน TreeLands นั่นเองนะคะ part นี้เนี่ยเราจะมาทำดาดฟ้าบ้านกันเย่แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยขับออกมาใช่ไหมเราอยู่ดีๆฝนมันก็ตกฝนมันก็ตกก็เลยว่าจะมาเก็บ เอ่อแตงโมแตงโมแตงโมซะหน่อยนะคะคิดว่าน่าจะยังไม่มีใครมาฮึบอ่ะคือเหตุผลทำไมก็ถึงเอาเฮลิคอปเตอร์มาเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเก๊กำลังมาเก็บเอ่อทุเรียนพอดีก็เลยอ่ะโอเคงั้นอย่างนั้นก็มาเก็บแตงโมแล้วกันแล้วก็รอจนกว่าฝนจะหยุดตกเลยเก็บไปได้เรื่อยๆนะคะโยนลงไว้ในกอตรงนี้ฮึบ เราไม่เร่งไม่รีบเราก็จะรอเวลาไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะคะอ๋อมีคนด้วยมีคนด้วยของเราเนี่ยน่าจะได้อีกแค่หนึ่งอ่ะงั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวรอรอรอ
ได้อีกแค่หนึ่งแพ่เล็งบอกเลยว่าแกต้องทำให้ได้เยอะๆ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตรงนู้นมาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนู้นมานะคะตรงนู้นมา รอรอรอ
ลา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 
อ่าน้องๆก็ช่วยกันลุ้นด้วยนะคะว่าเกจะได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีคู่แข่งมาอีกหนึ่งนะจ๊ะ
คู่แข่งคู่แข่งคู่แข่งมาอีกหนึ่งเลย
โอ้โหตอนนี้นะคะเกตอยู่จนฝนหยุดตกเลยแล้วแล้วก็ได้มาห้าลูกตรงนี้แล้วก็บนเครื่องบินอีกสามโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอามันไปคอมไบกันแล้วก็เดี๋ยวทำดาดฟ้าบ้านนะคะแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้เนี่ยเราต้องดูไอ้นี่ก่อนว่าบ้านของเรานะคะสามารถซื้อในงบเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะแล้วก็ต้องไปหาเงินด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราไปกันก่อนเลยแล้วก็เอาไปตรงที่หน้าร้านคอมไบกันค่ะน่าจะได้ราคาเยอะอยู่เพราะว่าได้ทุเรียนด้วยโอ้ โอเคตอนนี้นะคะคอก็คอมไบแตงโมก่อนแล้วเดี๋ยวคอมไบทุเรียนต่อโอ้ เดี๋ยวนะ โอ้โหกระเด็นไปไกลมากกระเด็นไปไกลมากอ่ะคอมไบปุ๊บแล้วเดี๋ยวเอาอันนี้ไปขายโอ้โหกิ้งมาไกลจังเลยกิ้งมาเจจังเลยเลิกโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย รอคอมไบเสร็จปุ๊บนะคะแล้วเดี๋ยวเอาไปขายกันโอเคเอา watermelon แตงโมก่อนจ้าเอ้ย <laughs> เมื่อกี้นึกว่าอะไรสองลูก เปล่าเปล่ามันบั๊กโอเค เก็บเลย pick up pick up โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปเอารถนะคะ เพื่อไปเก็บเพิ่มที่เกตโยนมาเยอะขึ้น alright let's see โอเค ดูสิเท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้โห น่าจะได้เยอะอยู่ น่าจะได้เยอะอยู่ แล้วก็กลับบ้านไปเอารถเพื่อที่จะไปเอาของนะคะ มาขายฮึบนะโอเค ตอนนี้เนี่ยได้พันกว่าแล้วอึ๊บอึ๊บ
ขออนุญาตไปหน่อยครับขออนุญาตไปเลงไปหน่อย
เออ แล้วก็นี่นะคะ บ้านเราอยู่ตรงนั้น อ่ะ สัญลักษณ์ง่ายๆเลยก็คือลูกกลมๆสองข้าง
โดนัทไม่รู้ตรงกลาง
ว้าวโอเค ใกล้แล้วใกล้แล้วเออโอ้โห มันเร็วมาก มันเร็วมากเลยนะ เฮลิคอปเตอร์พี่เกตมันเร็วมาก อืม โอเค แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ขออนุญาตดู อ่า upward เอาเป็นขึ้นแบบไหนดี เอ๊งั้นเอาแบบอันนี้แล้วกันเนอะเป็น ladder ธรรมดานะคะร้อยห้าสิบใช่ไหมจะเอาสักสิบอันเลยได้ไหมพันห้าหรือเอาสักห้าอันก่อนละกันเนอะห้าอันก่อนก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบมะโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเอารถไปหาตังค์อึ๊บโอเคหาตังค์หาตังค์หาตังค์อึ๊บวิธีหาตังค์ของเกก็คือไปเอาแตงโมเดิมนั่นแหละค่ะน่าจะอยู่ทางไหนนะอ่าโอเคไปทางนี้อึ๊บโอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตรงหน้าเก็บแตงโมเลยจ้าเราจะได้มาทำ ladder กัน ladder หรือว่าบันไดทางขึ้นนะคะโอเคมาเจอแล้วห้าลูกห้าลูกอ่าโอเคแล้วก็โยนใส่รถเลยนะคะฮึบอ๋อมันมืดหน่อยมันมืดหน่อยอาจจะมองลำบากนิดนึงนะคะมาเก็บตอนกลางคืนนี่มันค่อนข้างยากแต่ก็โอเคแหละเพื่อหาตังค์นะคะยังไงก็ได้อยู่ลูกละสี่สิบนะอึ๊บอืมก็ได้สองร้อยนะนิดนิดเนี่ยแป๊บเดียวเราก็ได้สองร้อยแล้วแต่ว่านี่ไงเราก็ต้องอดทนเพราะมันมืดอืดปึ๊บ
บดับปัปปิโดดา
วู้ฮู้โอเคแล้วก็ออกเลยจ้าเฮ้ยนี่ต้นอะไรอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเกดเห็นนะเกดเห็นนะฮึบเราจะกระโดดถึงไหมฮึบไม่ถึงอ่ะเฮ้ยต้นอะไรเห็นป้าทุกคนเห็นไหมฮึดฮึดเอ้ยอะเฮ้ยอะเอ้ยอะเดี๋ยวนะเกดขออนุญาตนี่เรามีอันนี้ทำไมเราถึงไม่บินขึ้นไปล่ะเดี๋ยวนะขึ้นไปดิขึ้นไปขึ้นไปทำไมขึ้นไม่ได้เดี๋ยวนะขึ้นไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะฮึดเฮ้ยงงมากเลยอ่ะทำไมขึ้นไม่ได้วะน่าเห็นปะเห็นปะเห็นต้นนั้นไหมเออแต่แล้วเฮ้ยเป็นต้นกำควัดแน่ๆเลยนะคะจะต้องเป็นต้นที่เอ่อส้มส้มอะไรสักอย่างหนึ่งโอเคงั้นเราไม่สนใจเราลงกันเถอะ <laughs> มันมืดมากตอนนี้หาทางลงยังยากเลยโอเคมืดตื้อ
ทำไมมันมืดตื้อ
อืดไปงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าร้านคอมไบเลยนะคะเอามันไปขายกันเลยดีกว่าเออมันมืดมันมืดเหมือนเห็นต้นอะไรแปลกๆเห็นไหมขับชนต้นมงต้นไม้ด้วยเห็นต้นอะไรแปลกๆเราก็อยากจะเข้าไปเก็บซะหมด
แพ่เลยบอกเลยว่าเราอยากรวยไงเพราะว่าเราอยากรวยเราก็เลยอยากเก็บไง
ใช่ นี่ combine แล้วจ้า แล้วเดี๋ยวรอเก็บเลยนะ ฮึบ ไม่น่ายาก ไม่น่ายาก ป้อง โอ้โห pick up เลย pick up เลย นี่ โอเค อึบเข้าไปค่ะ ขาย ชึบ อ่า อะไร อะไร โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงดีกว่าเนอะแล้วเดี๋ยวค่อยมาตกแต่งบ้านเพิ่มเติม อยากจะทำให้มันสูงๆเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บตังค์ให้ได้เยอะ เยอะ เยอะ แล้วก็เยอะ เยอะกว่านี้อีก เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยต้องเอารถไปเก็บแล้ว ไปค่ะ เก็บรถก่อน เอิ่ม เจออีกแล้วเหรอ มันคือต้นอะไร ทำไมมันเกิดเยอะจังตรงนี้นะคะ ดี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  ไม่รู้ว่ามีลูกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าที่เราเก็บไปมันหายไปหรือยัง โอ้ คราวนี้ไม่ใช่ คราวนี้เป็น อ่า มะละกอ มะละกอ โอ้ my god
โอ้โหแกโชคดีอีกแล้วอะเกด
นะ งั้นเดี๋ยวเก็บอันนี้อันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราไปแต่งบ้านของเรากันเลยดีกว่า
พาไปย่าป๊อกป๊อกโอ้โห ดีอะดี
อันนี้น่าจะได้เงินเยอะกว่าทุเรียนอีกนะคะ
ใช่อันนี้ได้เยอะกว่านะแพ่เล้งรู้สึกว่าน่าจะได้เยอะกว่านะเนี่ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วเยอะเลยเยอะเลย
ใช่ ตอนนี้นะคะ โอ้โห ใช้น้ำหนักรถ เออ น้ำหนักเครื่องบินไปค่อนข้างเยอะเลย อันละสามสิบนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น เอ่อ ทุเรียนเนี่ย ใช้น้อย ใช้น้อยกว่าเยอะ เดี๋ยวเกขออนุญาตขับไปวนดูซิว่า ถ้าเกิดว่าเราเลาะเลาะเลาะลัดเลาะข้างข้างเขาเนี่ย จะมีอะไรอีกหรือเปล่านะ ลัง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 เลดู ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวเอาไปขายเลยเนาะ
ใช่เอาไปขายเลยวู้
โอเค จากที่เลๆดูนะคะ ไม่มีอะไรแล้วล่ะนะ ไม่มีละเนาะ ดูสิ ดูสิ ไม่มีละค่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเอามันไปขายเลยแล้วกันนะคะ ดูจากตรงช่วงนี้เนี่ย พืชปกติเนี่ยมันจะมีด้วย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือไม่มีแล้ว ได้ ไม่มีอะไรเลย มอง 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 แล้วไม่มี มองไม่มี โอเค ไปขายจ้า งั้นเดี๋ยวเจอกันตรงหน้าร้านคอมไบเลยนะคะ โอเค ตอนที่เรากำลังค่อยๆเอาเฮลิคอปเตอร์ลง แล้วก็ กด combine ไปเรียบร้อยแล้ว มันจะร่วงไหม ดูสิ โอ้นั่นไงว่าแล้วว่ามันจะต้องร่วงลงไป มันจะ
ไปไหนแล้วเกดโอ้โหไม่ระวังเลยอะ
ได้ยังไงล่ะ ฮึบ โอเค คราวนี้เนี่ยเราก็น่าจะได้เงินค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ อุ๊ยอะ
นายนายออกจากตรงนี้หน่อยขอเราเดินไปหน่อยนะนาย เออนายอะนาย
ไหนดูซิ ขายได้เท่าไหร่นะคะ เอาวางแล้ว
อะไรเลสซี่ ตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเท่าไรเท่าไร
โอ้ สี่ร้อยจ้า วู้ฮู้ โอเค นี่ตอนนี้นะคะมี พันแปดร้อย แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เกตว่าเราสามารถมาอัปเกรดบ้านของเราได้แล้วล่ะ ไป งั้นเดี๋ยวเราขับขับขับเฮลิคอปเตอร์กลับบ้านกัน เอ๊ะ บ้านเราอยู่ทางหลัง ทางหลัง ข้างหลังฟรึบ โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปจอดอย่างสวยงาม อ่า วู้ฮู้ นี่ไง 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 อุยตายแล้ว อุยตายแล้วฟรึบเนาะจอดสวยมาก จอดสวยมาก โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราขึ้นไปดูทางด้านบนก่อนว่า อ่า เราควรจะสร้างตรงไหนอะไรยังไงดี อ่า มันยังไม่สูงสุด ขอขึ้นลิฟต์ไปแล้วกัน
ขึ้นเลย วู้ขึ้นเลย วู้
เอาเอา โอเค อันนี้เนี่ยคือสูงสุดหรือยัง อ่า มันจะมีสูงสุดกว่านี้อีกก็คือตรงนี้นะคะ นะ ตรงนี้นะ จุดจุดนี้นะ อ่า เพราะฉะนั้น อ๋อ อันนี้มันคือไอ้นี่ของเรานั่นเอง สวนนะคะ สวนของเรา อ่า คิดว่าคิดจะทำตรงนี้แหละ ดีไหม เอาตรงนี้นะคะ เราก็ขึ้นไปให้สุดเลยนะ จะเอาด้านหน้าหรือว่าจะเอาด้านหลังดี เอาทั้งด้านหน้าและด้านหลังดีกว่า แต่ว่า part นี้เนี่ยทำด้านหน้าก่อนละกันเนาะ เอาเป็นดาดฟ้า อ่า ดาดฟ้าเมือง อ่า โอเค ก็คือต้องซื้อเป็นตัว up air เป็น ladder นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อัน โอเค แล้วก็เพจเลย ฮึบ อ่า เราก็ต้องค่อยๆเพจไปทีละอันนะคะ แล้วก็รอ รอให้มันเสร็จจ้า โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราสร้างตรงนี้ด้วย เพจ จึ๊บ มา โอ้โห สวยงาม อ่า แล้วเราสามารถสร้างอะไรออกมาทางข้างๆได้อีกนะเนี่ย โอ้ ตายแล้ว แต่ว่าอันนี้คือยังไม่สูงสุดเลย เราปีนขึ้นไปก่อน ปีนขึ้นไป ฟึบ อ่า แล้วก็กดสร้างต่อเลยค่ะ อ่า อันนี้นะคะ ที่การขึ้นดาดฟ้าของบ้านของเรานะคะ
บ้านของเราบ้านของเรา วู้วู้
โอเค บันไดมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ปีนได้ละ อึ๊บ อืม ชุบชุบชุบตึ๊ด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  อ่า สูงได้อีกไหม สูงได้อีกปะเนี่ย ไหนลองดูนะคะ ว่ามันจะสูงได้อีกไหม ทางนี้ล่ะ ฟึบ โอ้ ได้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  โอ้ ตายแล้ว คือตอนนี้เนี่ยสูงมากนะ เราชมวิวได้แบบรอบทิศเลย โอ้ แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาพวกเฮลิคอปเตอร์ หรือว่าเอาอะไรนะคะ มาตั้งเอาไว้ข้างบนนี้เนี่ย คิดว่ามันน่าจะอลังการได้อยู่ เอ่อ เดี๋ยวนะ เกซื้อมาห้าใช่ไหม มันน่าจะสูงได้อีก สูงได้อีก สูงได้อีก แล้วก็สูงขึ้นไปได้อีกทุกคน เดี๋ยวนะ ตอนนี้นะคะ เหลือ silver อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ใช่ไหม คิดว่าน่าจะซื้อได้อีก โอเค เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปดูด้านบนสิ สูงได้อีกไหม ลอง ลองซื้อดูนะคะ ซื้ออีกสักสองอัน เพราะยังไงเราก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ อ่า สูงไม่ได้แล้ว อันนี้คือสูงที่สุดแล้วนะ อ่า โอ้โห สวยมาก อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราทำเป็น harvest เอ๊ะ ทำเป็นทางเดิน ทำเป็น walkway นะคะ อ่า เอาเป็น basic ดีกว่าไหม เดี๋ยวนะ มันจะมีแบบเป็น อันนี้เป็น basic tree corner นะคะ แล้วก็เป็น basic state เอาเป็น tree corner แล้วกัน ซื้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ แล้วก็ติดเลย ฮึบ เดี๋ยวดูสิ tree corner ฟึบปึ๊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 บ ฟุ้ง โอเค นะคะ แล้วเราก็เพจรอบๆเลยค่ะ เพจรอบๆ เพจรอบๆ แล้วก็ติด ให้มันเป็นทางเดินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ย เราดูซิว่าทางนี้เดินปุ๊บ แล้วเราสามารถไปนี่ได้ โอ้จริงด้วยนี่ ตรงนี้สามารถเดินมาทางนี้ได้ โอเคเลย อลังการมาก โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเก๊ขอทำเป็น ที่ชมวิวอันนี้ก่อนดีกว่านะคะ ที่ชมวิวมันก็ต้องเป็นตัวนี้ นี่เลยตัว Endes นะคะ ก็ซื้อไปเลยหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้เหรอ ทำไมล่ะ why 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 นี่ไง ฮึบฮึบนี่นะคะ ใช้ห้าสิบเหรอ ก็กดซื้อ อ๋อ นี่ไงได้แล้วได้แล้ว สอง สองอันละกัน เอาไว้ เอาไว้ตรงนี้ อุ๊ย Please stand closer อ๋อ ต้องยืนตรงใกล้ๆนั่นเอง อ๋อ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ยืนใกล้ โอเค โอเค ไม่เป็นไร เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว sorry ค่ะ sorry นะคะ แล้วก็ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวนะ อุ๊ย จะวางได้ไหมเนี่ยตรงนี้นะคะ เหมือนมันจะติดต้นไม้ ว้าย เหมือนมันจะติดต้นไม้ยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูซิ อ๋อ ฝั่งนี้เนี่ยติดต้นไม้ งั้นก็เอาแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวละกันเนาะ จะได้ไม่ร่วงนะคะ แล้วก็เกตเมื่อกี้เนี่ยเกตนึกถึงอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งทุกคน เกตนึกถึงอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งนะ เราจะทำอันนี้ค่ะ เดี๋ยวเกตลงไปวู้เอาสีฟ้านี่เลย นี่ เอาสีฟ้าข้างล่าง เดี๋ยวนะ ลงไปเอาสีฟ้าข้างล่างนะคะ นี่สีฟ้านี้ สีฟ้านี้ คือขึ้นไปไว้ข้างบนไง โอ้ดีไหมดีไหมดีไหมน่าจะโอเคนะ เดี๋ยวเกตขึ้นผิดฝั่ง เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลยดีกว่า นี่เลยเราวับสีแดงขึ้นไปเลยฮึบ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปเอาสีน้ำเงินนะคะ ไปติดเอาไว้ข้างบน เราจะได้เป็นจุดชมวิวแบบเก๋ๆแบบเท่ๆอะไรอย่างนี้ โอ้ มาแล้ว ออกมาแล้วจ้า นี่ อึ๊บ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน เอาให้สูงที่สุด เดินขึ้นไป หูยมันสูงมากเลยนะเนี่ย แต่ก็สวยนะ สวยสวย สวยอยู่ สวยอยู่ ค่อยๆเดินขึ้นไปนะคะ เดินง่ายด้วยนะ เพราะว่ามันแค่เดินตรง ตรงอย่างเดียว ตรงอย่างเดียว ฟรึบ อืดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นี่เลย สร้างเอาไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวนะ เอาไว้แถวแถวนี้ดีกว่าไหม นี่ละกัน ตรงนี้ละกัน อึ๊บ นี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะ โอเค กดเพจเลย ฟึบ หรือว่าเอาทางนี้ ต้องทางนี้แหละเนาะ เดี๋ยวนะ กด R นี่ อันนี้ละกัน โอเค รอดู รอดู เร็วขึ้นลงก็แบบขึ้นลงง่ายๆละ แล้วเดี๋ยวเกสอยากจะทำเป็นทางเดินตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะสร้างบ้านแบบอะไรแบบง่ายๆอ่ะ ทาง walk away เอาแบบ walk แบบ three three เอ่อ หนึ่ง สอง โอเค เพจ ฟึบ อ่า เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวคอยดู วางได้เปล่า วางได้เปล่า วางได้ไหม วางได้ไหม เพจ ฟึบ อ้าว ก็ตรงนี้คือเกตวางแล้วนะคะ พิสแตน เอื้อ
โอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วทำไงดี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 
ไป warp สีฟ้าสิทุกคน warp สีฟ้าอยู่ไหนฟ้าสีฟ้า warp สีฟ้าอยู่ข้างล่าง warp สีฟ้าอยู่ข้างบนโอเคเจอละเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเคเราต้อง warp ขึ้นไปนะคะตอนนี้เนี่ยเราลองแล้วเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว warp ได้หรือยัง Blue teleport วะทำอยู่ข้างบนไงทำอยู่ข้างบนอ๋อยังสร้างไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง นะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งให้มันทำเสร็จก่อน โอเคได้แล้ววู้ฮู้ แล้วเราก็จะมาโผล่ข้างบนนะจ๊ะนี่อ๋อเมื่อกี้ทางตรงนี้ยังทำไม่เสร็จนี่แต่ตรงนี้เนี่ยทำเสร็จแล้วใช่ไหมคิดว่าจะเอาเป็นทางเดินออกไปอีกแล้วก็เดี๋ยวจะทำบ้านบนนี้ทุกคนโอเคว่าเดี๋ยวเราค่อยมาทำแบบเป็นห้องดูวิวห้องอะไรแปลกๆเนี่ยบนนี้อีกทีหนึ่งละกันเนาะอ่าตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะเป็นไงบ้างสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูไกลๆนิดนึงขอขอออกไปดูไกลๆนิดนึงน่าจะแบบว่าได้อยู่นะได้อยู่ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปดูไกลๆเลย ไปดูไกลๆเลยจ้าไปดูไกลๆเลยจ้า ฮึบวู้ฮู้ เดี๋ยวสิว้าเป็นไงบ้างดาดฟ้าของเราสวยงามมากเลยนะคะเนี่ยโอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะเก๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะวันนี้เกรซไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าเลย ใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe ให้กับพี่ลิงเยอะๆด้วยนะครับวันนี้พี่ลิงไปแล้ว bye bye จุ๊บจุ๊บ
ไหนเราลองขึ้นไปดูอีกรอบไหม
เกตจะ planking ทำไมนะ
กัดเติร์ดกัดเติร์ดโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูอีกรอบกันดีกว่าวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวจะปีนเล่นปีนเล่นปีนเล่นนะนี่นี่นี่
จริงๆขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยเกต
ก็จริงอะเนอะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม <laughs> บ๊ายบาย ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเรื่องแนะนำเลย